สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ สองร้อยเก้าสิบสาม ค่ะ สองเก้าสาม รหัสด้านบนซ้ายมือนะคะ ช่องทางการติดต่อสนใจสั่งซื้อไลน์มาที่ ไลน์แอดด้านบนขวามือนี้ค่ะ หรือโทรมาสั่งได้ที่เบอร์ที่ให้ไว้ด้านบนขวามือนี้เช่นกันนะคะ ก็ตัวนี้ค่ะคุณแม่ขาเป็นเสื้อลูกไม้ที่ต้องบอกว่าแบบสวยหวานหวานหวานสมความเป็นผู้หญิงผู้หญิงนะคะ แล้วก็แบบสมความเป็นลูกไม้มากค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูแบบกันนะคะ แอบกระซิบก่อนเลยไหมว่ารุ่นนี้ราคาน่ารักด้วย ราคาไม่แรงไม่แพงเลยค่ะ รุ่นนี้เอาบอกราคาเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ ราคารุ่นนี้นะคะ ไซส์ปกติไม่เกิน สี่สิบสี่ นิ้วอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท โอนชำระจะส่งฟรี ถ้าเก็บปลายทางบวก ห้าสิบ บาท มีพื้นที่ห่างไกลนะคะ บวก ห้าสิบ บาท หรือว่าถ้ามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขไซส์นะคะ ขออนุญาตโอนชำระเท่านั้นไม่มีเก็บปลายทางค่ะ ก็ตัวนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวดูแบบก่อนค่ะ ตัวนี้นะคะแบบแบบหวานมาก แล้วก็เป็นแบบที่มันแสดงถึงความเป็นผู้หญิง แล้วใครใส่ก็สวย ใครใส่ก็หวานนะคะ ใส่สบายด้วย ไม่ว่าแบบว่าจริงๆ คือใส่ใส่อยู่บ้าน <laughs> ใส่อยู่บ้านเหรอ ใส่ไปกินข้าวกับเพื่อนออกงานเล็กๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กๆธรรมดา หรือว่างานเลี้ยงจริงจังได้หมดเลยค่ะ รุ่นนี้เดี๋ยวดูแบบก่อนเนาะ แบบนะคะ คอจะเป็นคอกลมปาดค่ะ ก็เป็นคอที่ขายดีของเราค่ะ รุ่นนี้คอสวย มันไม่ได้กลมจนดูแข็งทื่อ หรือว่าไม่ได้ดูปาดจนเกินไป เพราะปาดเกินอ่ะ มันจะดูโป๊แล้วก็แบบดูแบบรำคาญใช่ไหมคะ กลัวหลุดไหล่เนาะ ไม่ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นผสมผสานระหว่างคอกลมและคอปาดนะคะ จะเป็นกลมปาดค่ะ ก็ทำให้คอดูไม่ตันด้วยนะคะ สับคอแบบมานี้ค่ะ ในส่วนของแขนนะคะ แขนก็คือจะเป็นแขนต่อต่อระบายสองชั้น ตัวนี้ให้ไปสองชั้น ให้ดูแบบดูกุ้งกิ้ง ดูฟุ้งฟิ้งนะคะ ดูหวานหวาน ถ้าชั้นเดียวก็ดูธรรมดาไปใช่ไหม ตัวนี้น้ำส้มให้ลูกไม้ไปถึงสองชั้นเลยนะ นี่นะคะ จะเป็นชั้นล่าง แล้วก็ชั้นบนแบบนี้เป็นสองชั้นนะคะ เป็นลูกไม้สองชั้นค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นงานซิปหลังนะคะ จะเป็นงานซิปหลัง ทรงจะเหมือนเดิมค่ะ เหมือนทุกตัวของงานร้านลูกไม้วิภา ทรงก็คือเราจะเป็นทรงเข้ารูปน้อยๆค่ะ จะมีความแบบว่าช้อนเอวนะคะ เอ่อ ตัวนี้มันจะดูหลวมสำหรับหนูเนาะ อันนี้คือไซส์สามสิบแปดนะคะ จริงๆน้ำส้มต้องใส่แค่ประมาณสามสี่ สามหกเนาะ ใส่ไซส์เล็กสุดที่ขายที่มีนะคะ ที่โชว์ อ่ะ นะคะ ก็คือแค่ขนาดที่มันไม่ได้พอดีตัวหนูนะ เนี่ยค่ะ มันเป็นทรงทรงแบบคนหนูใส่แล้วมันจะเหลือๆใช่ไหมคะ แต่ว่าเสื้อมันจะเห็นความช้อนเอวเลยค่ะ นี่ รับรองว่าใส่แล้วหุ่นดีค่ะคุณแม่ ใส่แล้วสวยเนาะ มันจะมีความช้อนเอวค่ะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ แบบเนาะ แบบหวานมาก สวยมาก แบบกุ้งกิ้งฟุ้งฟิ้งน่ารักค่ะ แล้วก็พิเศษของตัวนี้นะคะ พิเศษของตัวนี้ก็คือเรื่องงานตกแต่ง งานตกแต่งตัวนี้ให้ลูกไม้ไปถึงสองชนิดด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูอันแรกก่อนนะคะ ตัวเนื้อ เอ่อ ตัวเสื้อค่ะ ตัวเสื้อจะเป็นผ้าบุหงา จะเป็นผ้าบุหงา บุหงาตัวนี้ไม่มีเลื่อมนะคะ แต่ว่าลายเขาสวยมาก จะเป็นเหมือนเป็น เป็นผ้าบุหงาฝรั่งเศส ลายฝรั่งเศสนะคะ เดี๋ยวน้ำส้มให้ดูลาย อ่ะ ให้ดูด้านหลังดีกว่า ลายจะเป็นลายนี้คุณแม่ขาจะเป็นเหมือนเออจะเป็นลายบุหงาฝรั่งเศสจะเป็นลายนี้นะคะลายบุหงาฝรั่งเศสเขาจะมีความแบบหวานอ่อนช้อยแล้วคือลายเขานี่ ลายคือเดี๋ยวดูรู้เลยนะคะดูสวยมากนะคะลายละมุนแล้วก็ผ้าตัวนี้ไม่มีเลื่อมการันตีว่าใส่แล้วไม่คันไม่แบบไม่สากผิวไม่ระยิบระยับแน่นอนใส่สบายๆค่ะอืม ลายจะเป็นลายนี้นะคะ ลายจะเป็นลายนี้แล้วก็แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าตัวนี้ให้ลูกไม้ไปถึงสองชนิดชนิดแรกก็คือเป็นตัวเสื้อชนิดที่สองก็คือลูกไม้ที่ใช้มาตกแต่งนะคะงานตกแต่งปกติให้มาอยู่แล้วนะคะก็คืองานเซาะลูกไม้มาตกแต่งรอบคออันนี้คือจะเป็นด้านหน้านะคะก็คือจะมีงานงานเซาะลูกไม้มาตกแต่งให้รอบคอเก็บงานรายละเอียดได้เรียบร้อยแบบนี้นะคะแล้วก็ด้านหลังด้วยนะคะไม่ได้มีเฉพาะด้านหน้านะตกแต่งให้ถึงด้านหลังด้วยค่ะนะคะแล้วก็งานตกแต่งอย่างที่บอกไปตัวนี้พิเศษก็คือตัวนี้จะให้ลูกไม้อีกรายหนึ่งจะเป็นลูกไม้อีกรายหนึ่งแล้วก็เขาจะเป็น อันตัวเนี้ย จะเห็นเป็นลูกไม้ดอกรอยเป็นบุหงาดอกรอยแล้วก็มีเม็ดเพชรที่เกสรดอกไม้ให้ตัวนี้คือดอกรอยนะคะนี่ดอกรอยจริงตัวนี้ก็คือมีงานให้ให้ตัวนี้เพิ่มเข้ามาแล้วก็มาตกแต่งมันก็จะดูมีมิติยิ่งขึ้นปกติอ่ะคือมันจะเป็นเสื้อแบบลายไหนก็ลายนั้นใช่ไหมคะแต่ตัวนี้ให้อีกลายหนึ่งมาแล้วก็มันทำให้ดูเด่นยิ่งขึ้นเนี่ยค่ะ อ่าเห็นไหมคะมันจะมีความแบบเป็นอีกลายหนึ่งมาซ้อนทับกันดูสวยแล้วก็ดูมีมิติยิ่งขึ้นนะคะนี่มันจะดูไม่แบบว่าไม่ธรรมดาตกแต่งแบบทั่วๆไปเหมือนที่ผ่านๆมาตัวนี้ก็คือให้ลูกเล่นตรงนี้ไปนะคะให้งานตกแต่งในส่วนของตัวนี้ไปนี่ค่ะเซาะลูกไม้อีกชนิดหนึ่งมาอีกรายหนึ่งมาตกแต่งมันก็คือจะเลื้อยมาเลื้อยมาจากบ่าด้านขวานะคะเลื้อยมาแบบนี้แล้วก็มาตรงนี้เลยมาถึงตรงช่วงกลางลำตัวของเสื้อเลยนะคะนี่นะคะเดี๋ยวน้ำส้มให้ดูใกล้ๆค่ะเห็นไหมคะ นี่นะคะเราจะตกแต่งตกแต่งเลื้อยจากด้านด้านขวานะคะแล้วก็เลื้อยมาตรงช่วงตัวนะคะมันจะเห็นลายลูกไม้ซ้อนกันสองอันซึ่งมันจะดูสวยมีมิติมากๆเลยนะคะ สวยมาก รุ่นนี้จะมีทั้งหมดสองสีจะมีทั้งหมดสองสีนะคะช่วงนี้อยากแบบว่าใกล้งานบวชเป็นเป็นเป็นช่วงงานบวชงานเอ่อเข้าพรรษาใช่ไหมคะก็อยากทำมาให้เร็วกว่านี้นะคะแต่ติดติดคิวสองเจ็ดห้าเยอะมากนะคะอ่ะตั้งใจทำสีขาวรุ่นนี้มาให้ค่ะคืออย่างที่รู้กันอยู่เวลาไปงานบุญไปวัดใช่ไหมคะเอาเรื่องความเป็นจริงเลยส่วนมากมันก็ต้องแบบมันไม่มีมันไม่ติดแอร์ค่ะมันไม่ได้เป็นงานติดแอร์ใช่ไหมคะ น้ำส้มคิดว่าแบบพอมันไม่ติดแอร์แล้วเรายังไงเราก็ต้องมีเหงื่อเนาะถ้าเกิดมันเป็นเรื่องมันจะคันถ้ามันเป็นเรื่องมันจะคันใช่ไหมคะเอาเรื่องจริงเลยนะคะแต่อันนี้น้ำส้มคิดเผื่อให้ไม่คันแน่นอนนะคะคุณแม่ใส่ไปทำบุญที่วัดไม่คันแน่นอนการันตี confirm คิดเผื่อให้แล้วนะคะคิดเผื่อให้เรียบร้อยยังไงก็ไม่คันมันไม่มีเลื่อมคุณแม่ขาใส่สบายๆซึ่งรุ่นนี้มีให้เลือกสองสีนะคะจะเป็นสีขาวสีขาวอาจจะไม่เห็นนะ อ่ะสีขาวก็คือเป็นงานตกแต่งแบบเดียวกันคือให้ลูกไม้สองลายซ้อนทับกันนะคะของจริงอ่ะคือเห็นแต่ว่าในกล้องอาจจะไม่เห็นด้วยความที่มันเป็นสีขาวนะคะแต่ก็คือยังคงไอ้ที่มันเป็นสามมิติดอกลอยคือนี่อ่ะนะต้องจับดอกให้ดูมันลอยจริงลอยนะคะแล้วก็มีเพชรนะคะมันก็คือจะดูแบบว่าดูไม่ใช่งานแบบด้านๆปกติเนาะนี่ แล้วก็สวยด้วยนะคะแต่ฟรุ้งฟริ้งนะคะยกมือไหว้พระทำบุญใดๆดูดีมากคุณแม่ค่ะอ่ะมีสองสีนะคะสีแบบสีอ่อนๆสีหวานๆทั้งคู่นั่นก็คือสีขาวค่ะแล้วก็เป็นสีชมพูตัวนี้ของจริงจะเป็นกะปิชมพูกะปิแต่ว่าเป็นกะปิอ่อนมันฉะนั้นมันจะดูไม่ดูไม่มืดนะคะมันจะดูหวานๆนะคะ น่ารักมากขนาดอยู่ในไม้แขวนยังสวยอะนะคะนี่ อยากให้เห็นของจริงมากสีเขาจะหวานๆนะคะสีเขาจะหวานๆอันนี้ด้านหน้าแล้วก็อันนี้จะเป็นด้านหลังด้านหลังจะเป็นซิปยาวสุดนะคะใส่สะดวกสบายแน่นอนค่ะ นี่นะคะสีขาวแล้วก็สีชมพูกะปิอ่อนนะคะสีจริงหวานสีจริงหวานแล้วก็อยากให้เห็นดอกไม้ชัดๆ ดอกไม้คือสีของดอกตัวนี้มันจะต่างกับนี้นะคะแต่ว่ามันต่างกันนิดนึงแต่ยังคงเป็นเฉดเดียวกันผสมผสานออกมาแล้วสวยลงตัวราคาน่ารักมากอย่างที่บอกไปราคาแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทได้เสื้อลูกไม้ เย็บตัดเย็บปราณีตสวยงาม แบบนี้นะคะ <laughs> เดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนชมพูให้ดูค่ะ อันนี้สีขาวนะคะอันนี้คือแบบว่ารุกคุณแม่ถ้าเกิดว่าไม่อยากใส่ผ้าถุงใส่กางเกงก็ได้นะใส่กางเกงก็เข้าค่ะแน่นอนว่าถ้าใส่กับกระโปรงทรงไหนจะเป็นทรงสอบทรงป้ายเข้าอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอ่ะดูแบบว่าลองเทียบดูถ้าเป็นกางเกงก็เข้าค่ะตัวนี้ รุ่นนี้รหัสสองร้อยเก้าสิบสามนะคะเสื้อลูกไม้บุหงานะคะตกแต่งด้วยลายลูกไม้อีกลายหนึ่งนะคะซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้ดูสวยหวานมากๆแล้วก็ตัวนี้ช่วงนี้ทำราคาพิเศษจริงๆให้นะคะซึ่ง รู้ๆกันอยู่เสื้อลูกไม้ลูกไม้แบบเป็นลูกไม้เลยของร้านลูกไม้พาปกติเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันหกร้อย ไปแล้วแต่ว่าช่วงนี้คุณแม่ตัวนี้ให้แค่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทราคาก็ว่าดีงามแล้วแบบเสื้อก็น่ารักด้วยนะคะงานตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นงานสั่งตัดนะคะเป็นงานสั่งตัดไม่มีพร้อมส่งค่ะมีพร้อมส่งเฉพาะไซส์เล็กก็คือสามสิบแปดเท่านั้นนะคะน้ำส้มจะมีผ้าตุนสต็อกเข้าไว้นะคะก็ อธิบายตรงนี้เลยละกันว่าเนื่องจากว่าผ้าเราอ่ะมันมีจำนวนจำกัดใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดว่าเราตัดสต็อกเข้าไว้แล้วเราไม่รู้ว่าคุณแม่จะสั่งไซส์ไหนเยอะมันกลายเป็นว่าคนหลังๆอ่ะสั่งสั่งสมมติสั่งสี่สิบสี่แล้วน้ำส้มมีเหลือแต่สี่สิบกลายเป็นว่าคุณแม่ก็ไม่ได้ของน้ำส้มก็ไม่ได้ขายนะเพราะฉะนั้นอ่ะรอนิดนึงนะคะแต่ก็ให้ราคาน่ารักไปแทนนะคะรอนิดนึงไม่นานค่ะประมาณ สาม สี่ ห้า วันประมาณนั้นแล้วแต่คิวนะคะก็อธิบายตามนี้นะคะ รุ่นนี้ใส่สีชมพูมาให้ดูแล้วค่ะ ก็คืออย่างที่แจ้งไปนะคะ มีสองสีนะคะ ก็คือมีขาวแล้วก็มีชมพูกะปิอ่อน ต้องบอกว่ามันเป็นเฉดกะปินะคะ แต่ว่ามันเป็นเฉดกะปิที่อ่อน มันไม่ได้แบบว่าใส่แล้วมืดใส่แล้วเข้มนะคะ สีจะดูแบบว่าสุภาพเรียบร้อยมาก แล้วก็ตัวนี้พอมันเป็นชมพูปุ๊บเนี่ย ไอ้ดอกดอกบุหงาดอกรอยประดับเพชรอีกอันหนึ่งอ่ะมันจะขึ้นลายมากนี่ค่ะ มันจะขึ้นลายมาก มันจะชัดมากนะคะ ก็คือคุณแม่นอกจากว่าตัวเนี้ยถ้ามันเป็นของจริงที่เห็นค่ะ คือนอกจากจะเห็นลายลูกไม้ที่เป็นตัวพื้น เป็นพื้นเสื้อแล้ว ยังจะมีลายตรงเนี้ยซ้อนเข้ามาให้ มันจะทำให้ดูสวยดูมีมิติและดูมีอะไรยิ่งขึ้น เป็นงานตกแต่งที่เพิ่มเข้ามาให้ ซึ่งปกติมันจะเป็นเสื้อมีแขนแล้วก็ตกแต่งที่รอบคอก็จบแล้วใช่ไหมคะ ตัวเนี้ยคือเพิ่มตรงนี้เข้ามาให้นะคะ ทรงสวยมาก ทรงสวยมากค่ะ เนี่ยคือมันไม่ได้เข้ารูปหนูนะ คือเสื้อเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ก็คือเสื้อมันมีความช้อนเอวค่ะตัวนี้เป็นงานซิปหลังนะคะ ด้านหน้าจะเห็นประมาณนี้นะคะ แขน แขนกุ้งกิ้งระบายสองชั้น น่ารักอยู่แล้วนะคะ อ่ะ อันนี้ด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ สองสีค่ะ มีสีขาวแล้วก็สีชมพูกะปิอ่อนนะคะ อ่ะ เมื่อกี้หูอยากให้เห็นสีขาวมากเลย แต่ว่าขาวมันไม่เห็นจริงๆ มันไม่เห็นลายจริงๆนะคะ ในกล้องมันไม่เห็นแต่ของจริงมันเห็นเนาะนะคะ อันนี้คือแบบว่าถ้าดอกรอยก็คือจะเห็นดอก อ่ะเห็นนะคะ มันมีความเป็นนูนสามมิติจริง แล้วก็มีเพชรประดับให้นะคะ มันจะดูแบบมีอะไรโดดขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ คือถ้าปกติมันจะมีแต่งคอแต่งลูกไม้ปกติเนาะ อันนี้คือมันจะแบบเป็นลายลูกไม้ซ้อนทับกันสองอันนะคะ สีขาวติดไว้ใส่ไปทำบุญเข้าพรรษา ถวายเทียน น้ำส้มคิดมาให้แล้วว่า เวลาเราไปวัดแน่นอนมันร้อนมันมีเหงื่อออกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าใส่ลูกไม้ที่มันเป็นใยบวบ จริงๆคือใส่ได้นะ แล้วแต่คน แต่ว่าอันนี้คือเพิ่มเพื่อเพื่อความสบายยิ่งขึ้นก็คือเป็นพวกเนี้ยมันไม่คัน เวลาเหงื่อออกยังไงมันก็ไม่คัน มันไม่มีเลื่อมค่ะนะคะอ่ะสองสี สองสีค่ะ ขาวและก็ชมพูนะคะ ขาวแล้วก็ชมพูรุ่นนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ไซส์ไม่เกิน สี่สิบสี่ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ถ้า สี่สิบหก สี่สิบแปดตัดให้ได้นะคะ ตัดให้ได้แต่ขอบวกค่าผ้าเพิ่มขึ้นเล็กน้อยค่ะ สวยมากแล้วก็ใส่สบายด้วยนะคะ รุ่นนี้ทั้งสีขาวแล้วก็สีชมพูจะสังเกตเห็นว่ารุ่นนี้ทำสีแบบว่าสีอ่อนสีสุภาพมาให้เพื่อจะเอาไว้ไปวัด <laughs> อย่างเดียวเลย ไปทำบุญอย่างเดียวเลยนะคะ แต่จริงๆคือสีชมพูเนี่ยใส่ออกงานก็ได้นะคะ อย่างที่เห็นคือ คือมันออกงานได้อยู่แล้วเนาะลูกไม้นะคะ แล้วก็เนี่ยสวย สวยออกงานได้อยู่แล้วนะคะ เก็บไว้ได้หลายงานเลยคุณแม่จะงานบุญช่วงนี้หรือว่าจะไปออกงานงานตรงงานแต่งปลายปีได้หมดได้อยู่แล้ว แล้วก็ชมพูมันเป็นชมพูอ่อนๆเพราะฉะนั้นถ้ามีกระโปรงเฉดชมพูด้านล่างอ่ะไม่ว่ายังไงก็เข้า เพราะว่าด้านบนมันเป็นชมพูอ่อนไง <laughs> นะคะอ่าชมพูค่ะ ชมพูนะคะ แล้วก็ขาวค่ะ รหัสอยู่ด้านบนซ้ายมือนะคะ รหัสด้านบนซ้ายมือ แล้วก็ช่องทางติดต่อด้านบนขวามือค่ะ ย้ำให้อีกครั้งนะคะ อย่าพิมพ์ชื่อที่อยู่นามสกุลเบอร์โทรทิ้งไว้ใต้คลิปเป็นอันขาดนะคะ เพราะมันจะมีคนอื่นเข้ามาเห็นด้วย มันอาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ได้ที่จะเข้าไปหลอกลวงคุณแม่นะคะ ถ้าสนใจสินค้าเราไลน์มาสั่งหรือโทรมาสั่งที่ช่องทางการติดต่อที่ให้ไว้นี้เท่านั้นค่ะ น้ำส้มจะลงลิงก์ที่เข้าไปร่วมไลน์กลุ่มร้านลูกไม้วิภาไว้ให้ในคอมเมนต์ใต้ใต้คลิปด้วยนะคะ ก็คือไว้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่สำหรับใครที่ไม่มีไม่มีบัญชี YouTube กดติดตามไม่ได้นะคะ ก็เข้าไปไลน์กลุ่มเราร้านลูกไม้วิภาค่ะ แล้วเวลาลงคลิปใหม่น้ำส้มจะส่งลิงก์เข้าไปในกลุ่มนะคะ จะส่งคลิปเข้าไปในกลุ่มให้ค่ะ ก็เพื่อความสะดวกสบายของคุณแม่นะคะ นี่ค่ะ ฝากรุ่นนี้ไปด้วยนะ ราคาน่ารักแบบน่ารัก สวยใส่สบายไม่ร้อนไม่คัน เยี่ยมเลิศมาก นี่ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ